สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ เอ้ยเออเรียกเรียกเรียกตุ๊บ <laughs> มาดูวิธีการปอกมะละกอนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ฟืบนะครับ นะฮะ ผมก็คิดว่าปอกคล้ายๆกับมะม่วงที่ผมเคยปอกนะครับแต่คุณภรรยาบอกว่า มันเมนเต ภาษาเขมรมันเมนเตคือไม่ใช่หรอกนะครับ ต้องปอกแบบนี้นะฮะแล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจจะปอกอีกวิธีอื่นวิธีอื่นนะครับตอนนี้ก็มาดูวิธีปอกของ คุณภรรยาผมนะครับนี่นะครับ ก็คือเขาปอกให้มีเปลือกติดมาก่อนนะครับนะครับ ไม่งั้นผมก็จะสโลว์ด้วยการปอกอ่ะไอ้นั่นเลยนะครับ ปอกเหมือนเหมือนอ่า มะม่วงนะฮะไม่ใช่นะครับต้องปอกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเม็ดออกนะครับเม็ดจะทิ้งนะเผื่อไปเพาะ <laughs> ไม่ต้องเพาะอะไรเยอะมาก ช่วงนี้ที่สวนก็เพาะเป็นอ่าละกอดำเนินนะครับไว้ตำ ชอบกิน ส้มตำตำส้มนะฮะโบะละห้องนะครับภาษาเขมรโบะละห้อง นะครับ ภาษาไทยก็คือส้มตำนะครับ ถ้าคำผวนก็สำตมส้มตำนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวิธีการปอกแม่ดึงอันนั้นมาใกล้ๆนิดนึงไม่ไม่ไม่ ตรงนั้นแหละใกล้ๆนะเออให้มันเห็นชัดเจนให้มันอยู่ในมุมกล้อง นะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ลองดูนะครับ ก็จะอยู่บ้านนะครับทำคลิปฝากคุณผู้ชม อันไหนที่เป็นประโยชน์มีสาระก็ลองไปใช้ดูนะครับ นี่นะครับวิธีปอกมะละกอนะครับ
มะละกอสุก
มะละกอสุกด้วยนะครับถ้ามะละกอแบบวัยรุ่นก็ต้องสับแล้วก็ลงครกนะฮะเป็น นี่ไปนะครับ มานะครับ เป็นไงฮะเนี่ยฮะ ช่วงนี้เราตื่นมาก็ยังเข้าครัวกันเลยนะครับไม่ได้ ยังไม่ได้อาบน้ำก็เลยให้เห็นแต่มือนะฮะให้ก็ได้ยินเสียงของผมนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ ตื่นมาก็ อยู่เข้าครัวเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งทำเมนูข้าวผัด ใส่ไข่ใส่กุนเชียงข้าวผัดไข่ใส่กุนเชียงไปนะครับ เอาห่อใส่ตะกร้าปิกนิกเข้าไปกินที่สวนบ้านนะครับเดี๋ยวเข้าสวนแล้วนะครับ อาบน้ำท่าเสร็จก็จะเข้าเช้านี้เรา สองคนตายายนะครับไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องการให้กล้ามเนื้อเราได้หยุดพักสักหนึ่งวันนะครับ ช่วง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อครอบครัวที่เรารักนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดี จากพีพัทยานะครับ นี่นะครับวิธีการปอกมะละกอนะครับให้น่ารับประทานนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมีวิธีการปอกวิธีอื่นก็เอามาแชร์กันได้นะครับ อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของมะละกอนะครับ คุณ พันทิพย์นะครับ หรือพี่จุ๋มนะฮะ มะละกอลูกนี้ก็ อภินันทนาการจากพี่จุ๋มนะครับ เพราะเราเอายอดตำลึงไปฝากนะฮะพี่จุ๋มก็เลยให้มะละกอมาขอบคุณหลายหลายนะครับ อยากให้ วิถีชีวิตของคนไทยเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวกินเองนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ น่ารับประทานไหมล่ะครับ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งซีกหนึ่งซีกก็จะปอกคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับมะละกอนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ